วัสดีค่ะ มาฟังพยากรณ์อากาศกับนุ้ยนะคะ วันนี้นะคะนุ้ยก็จะมาอัปเดตสภาพอากาศ กับการมาเยือนของพายุทั้งสามลูกค่ะ แล้วก็จะมาอัปเดตประกาศกรมอุตุนิยมวิทยาพายุโซนร้อนกำลังแรงนะคะโซเดลค่ะ ฉบับนี้ก็เป็นฉบับที่เก้าแล้วนะคะ แต่ก่อนอื่นนะคะที่เราจะไปฟังกันนั้นนะคะ นุ้ยขอขอบคุณข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยาและเว็บไซต์ วาย อาร์ ค่ะ อัปเดตสภาพอากาศจากโมเดล อี ซี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ นะคะ และ จี เอฟ เอส กับการมาเยือนของพายุทั้งสามลูกนะคะ แต่ลูกที่สามเนี่ยนุ้ยขอยังไม่พูดถึงก่อนนะคะ ลูกที่หนึ่ง พายุลูกแรกนะคะ พายุโซเดลค่ะ จากทั้งสองโมเดลนะคะ ให้ตรงกันเลยว่าจะขึ้นฝั่งประเทศเวียดนามในวันนี้นะคะ แล้วก็อ่อนกำลังลงอย่างรวดเร็วค่ะก่อนที่จะมาสลายตัวที่บ้านเรานะคะ ที่ภาคอีสานตอนบน เราก็มารอดูและมารอลุ้นกันนะคะว่าเย็นนี้ค่ำคืนนี้นะคะ ในภาคอีสานตอนบนเนี่ยจะมีฝนตกมากน้อยแค่ไหนนะคะ ส่วนพายุลูกที่สอง พายุโมลาเบค่ะ โมลาเบเนี่ยนะคะ แปลว่าไม้เนื้อแข็งชนิดหนึ่งนะคะ ที่ไว้ทำเครื่องเรือนค่ะ ของประเทศฟิลิปปินส์นะคะ และจากทั้งสองโมเดลเนี่ยก็ให้ตรงกันอีกว่าจะขึ้นฝั่งที่เวียดนามในวันที่ ยี่สิบแปด นะคะ และช่วงกลางคืนก็จะเข้ามาเยี่ยมเยือนบ้านเราค่ะ ทางจังหวัดอุบลราชธานีนะคะ แล้วก็จะเคลื่อนตัวไปทางภาคอีสานตอนล่างในช่วงวันที่ ยี่สิบเก้า ค่ะ ผลกระทบนะคะต่อบ้านเราอาจมีฝนหนักถึงหนักมากได้ค่ะ ถ้าช่วงนั้นนะคะ มวลอากาศเย็นถอยกลับบ้านที่จีนค่ะ และถ้ามีความคืบหน้าเกี่ยวกับพายุทั้งสองลูกนะคะ นุ้ยก็จะมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ทราบกันค่ะ ตอนนี้เราก็มาดูประกาศกรมอุตุนิยมวิทยานะคะ เรื่องพายุโซนร้อนกำลังแรงโซเดลค่ะ พายุระดับสี่นะคะ ก็วันนี้ก็เป็นฉบับที่เก้าแล้วนะคะ พายุโซนร้อนกำลังแรงโซเดลพายุระดับสี่บริเวณทะเลจีนใต้ตอนบนค่ะ โดยมีศูนย์กลางอยู่ห่างจากเกาะไหหลำประเทศจีนไปทางใต้ประมาณ หนึ่งร้อยสิบห้า กิโลเมตร หรือที่ละติจูด สิบเจ็ดจุดห้า องศาเหนือ ลองจิจูด หนึ่งร้อยเก้าจุดเจ็ด องศาตะวันออกค่ะ มีความเร็วลมสูงสุดใกล้ศูนย์กลางประมาณ หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ ตอนนี้ก็กำลังเคลื่อนตัวทางทิศตะวันตกด้วยความเร็วประมาณ สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ และคาดว่าพายุนี้นะคะจะเคลื่อนเข้าใกล้ชายฝั่งประเทศเวียดนามตอนบนในช่วงวันที่ ยี่สิบห้า ถึง ยี่สิบหก ตุลาคมนี้ค่ะ หลังจากนั้นก็จะอ่อนกำลังลงตามลำดับค่ะ ส่งผลทำให้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ มีฝนกับมีลมแรงค่ะ บริเวณจังหวัดนครพนม สกลนคร มุกดาหาร อำนาจเจริญ และอุบลราชธานีค่ะ และนุ้ยจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ทราบกันอีกทีนะคะ ถ้ามีประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาฉบับต่อไปค่ะ ตอนนี้เรามาดูพยากรณ์อากาศอีก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้ากันค่ะ แต่ก่อนอื่นนะคะ นุ้ยต้องขอขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ที่ติดตามคลิปของนุ้ยตลอดมาค่ะ เป็นกำลังใจให้นุ้ยนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะ ยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งนะคะ กดได้ตามนี้เลยนะคะ กดกระดิ่งก็เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปของนุ้ยนะคะ พยากรณ์อากาศอีก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้าประจำวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม บริเวณความกดอากาศสูงจากประเทศจีน ยังคงปกคลุมประเทศไทยตอนบนค่ะ ทำให้ประเทศไทยตอนบนมีอากาศเย็นกับมีลมแรงค่ะ โดยมีฝนเล็กน้อยบางแห่งในภาคเหนือ สำหรับร่องมรสุมยังคงพาดผ่านภาคใต้ตอนกลาง ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้นะคะ กำลังปานกลาง พัดปกคลุมทะเลอันดามัน และอ่าวไทยตอนล่างค่ะ ทำให้ภาคใต้เนี่ยนะคะ มีฝนตกหนักบางแห่ง สำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันตอนบน และอ่าวไทยตอนบนค่ะ มีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร ส่วนบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองนะคะ คลื่นสูงประมาณ สอง เมตรค่ะ ก็ขอให้ชาวเรือนะคะ ในบริเวณดังกล่าว เดินเรือด้วยความระมัดระวังในช่วงที่มีฝนฟ้าคะนองค่ะ อันหนึ่ง พายุโซนร้อนกำลังแรงโซเดลนะคะ พายุระดับ สี่ บริเวณทะเลจีนใต้ตอนบน มีแนวโน้มเคลื่อนเข้าใกล้ชายฝั่งประเทศเวียดนามตอนบนค่ะ ในช่วงวันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก ตุลาคมนี้นะคะ และจะอ่อนกำลังลงตามลำดับค่ะ ส่งผลทำให้ด้านตอนออกของภาคตะวันออกเฉียงเหนือ มีฝนกับมีลมแรงค่ะ สำหรับพายุดีเปรสชันพายุระดับ สอง บริเวณมหาสมุทรแปซิฟิกตะวันตกเฉียงเหนือนะคะ หรือทางตะวันออกของประเทศฟิลิปปินส์ ได้ทวีกำลังแรงขึ้นเป็นพายุโซนร้อนโมลาเบ พายุระดับ สาม แล้วค่ะ คาดว่าจะเคลื่อนเข้าสู่ทะเลจีนใต้ตอนกลางในช่วงวันที่ ยี่สิบหกถึงยี่สิบเจ็ด ตุลาคมนี้นะคะ จากนั้นจะเคลื่อนเข้าใกล้ชายฝั่งประเทศเวียดนามในช่วงวันที่ ยี่สิบแปดถึงยี่สิบเก้า ตุลาคมค่ะ แล้วก็จะอ่อนกำลังลงในระยะต่อไปนะคะ ตอนนี้เราก็มาดูพยากรณ์อากาศตามภาคต่างๆกันนะคะ ภาคเหนือมีอากาศเย็นกับมีฝนเล็กน้อยค่ะ ร้อยละสิบของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ และตากค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด สิบแปดถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส ยอดดอยอากาศหนาวค่ะ อุณหภูมิต่ำสุดนะคะ สิบถึงสิบห้า องศาเซลเซียสเลยค่ะ โอ้ อย่างนี้น่าไปเที่ยวเนาะ อำเภอเชียงของ จังหวัดเชียงราย วันนี้ไม่มีฝนนะคะ ท้องฟ้าแจ่มใสกับมีเมฆบางส่วนค่ะ อุณหภูมิต่ำสุดที่เชียงของนะคะ สิบแปด องศาค่ะ อำเภอบางระกำจังหวัดพิษณุโลกวันนี้ไม่มีฝนค่ะท้องฟ้าแจ่มใสพรุ่งนี้มีฝนช่วงเที่ยงค่ะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคอีสานนะคะมีอากาศเย็นกับมีลมแรงค่ะโดยมีฝนร้อยละยี่สิบของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดนครพนมสกลนครมุกดาหารอำนาจเจริญและอุบลราชธานีค่ะอุณหภูมิต่ำสุด สิบแปดถึงสิบเก้า องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสอง องศาเซลเซียสยอดภูนะคะอากาศหนาวอุณหภูมิต่ำสุด สิบสองถึงสิบห้า องศาเซลเซียส โอ้อีสานก็น่าไปเที่ยวเหมือนกันนะคะ อำเภอโนนไทยจังหวัดนครราชสีมาโคราชนะคะท้องฟ้าแจ่มใสกับมีเมฆบางส่วนอุณหภูมิต่ำสุด สิบเก้า องศาเซลเซียสค่ะพรุ่งนี้ฟ้าครึ้มทั้งวันนะคะอำเภอโนนสูงจังหวัดนครราชสีมาท้องฟ้าแจ่มใสค่ะพรุ่งนี้อาจมีฝนปล่อยนะคะ อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์วันนี้อากาศโดยรวมนะคะนับว่าดีเลยค่ะไม่มีฝนมีเมฆบางส่วนพรุ่งนี้ฟ้าครึ้มทั้งวันนะคะ อำเภอพิบูลมังสาหารจังหวัดอุบลราชธานีมีฝนช่วงเที่ยงถึงหกโมงเย็นค่ะและมีฝนอีกทีก็ตอนสองทุ่มถึงห้าทุ่มนะคะปริมาณฝนช่วงเที่ยงถึงหกโมงเย็นเนี่ย สองจุดแปด มิลลิเมตรและช่วงสองทุ่มถึงห้าทุ่ม สองจุดหนึ่ง มิลลิเมตรค่ะพรุ่งนี้ตอนกลางวันไม่มีฝนนะคะ อำเภอศรีสงครามจังหวัดนครพนม วันนี้ช่วงบ่ายฟ้าครึ้มค่ะมีฝนตอนห้าทุ่มถึงเที่ยงคืนนะคะจริงๆแล้วเนี่ยยาวไปจนถึงพรุ่งนี้เลยค่ะปริมาณฝนก็ไม่ได้มากนะคะ หนึ่งจุดสอง มิลลิเมตรพรุ่งนี้ก็มีฝนค่ะ ภาคกลางมีเมฆเป็นส่วนมากกับมีอากาศเย็นนะคะอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสาม องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส อำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรีนะคะวันนี้มีเมฆบางส่วนค่ะไม่มีฝนนะพรุ่งนี้มีฝนโปรยค่ะ อำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีมีเมฆบางส่วนเหมือนกันค่ะไม่มีฝนพรุ่งนี้ท้องฟ้าแจ่มใสค่ะ ภาคตะวันออกอากาศเย็นกับมีลมแรงค่ะอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตรห่างฝั่งนะคะคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรค่ะอำเภอขลุงจังหวัดจันทบุรีค่ะ วันนี้มีเมฆบางส่วนค่ะไม่มีฝนพรุ่งนี้ท้องฟ้าแจ่มใสนะคะ ภาคใต้ฝั่งตะวันออกฝั่งอ่าวไทยค่ะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาปัตตานียะลาและนราธิวาสค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส ตั้งแต่จังหวัดสุราษฎร์ธานีขึ้นมานะคะ ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงประมาณ สอง เมตรค่ะ ตั้งแต่จังหวัดนครศรีธรรมราชลงไปนะคะ ลมตะวันตกความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงประมาณ สอง เมตรค่ะ อำเภอปะทิวจังหวัดชุมพรนะคะ วันนี้มีเมฆบางส่วนค่ะ ช่วง สิบเอ็ด โมงมีฝนโปรยฝอยๆนะคะ ปริมาณฝนก็แค่ ศูนย์จุดสอง มิลลิเมตร คิดว่าไม่ตกก็แล้วกันเนาะ พรุ่งนี้ก็มีฝนนะคะ อำเภอทุ่งสงจังหวัดนครศรีธรรมราช วันนี้มีฝนตอน สิบเอ็ด โมงถึง สี่ โมงเย็นค่ะ ปริมาณฝน สี่จุดศูนย์ มิลลิเมตร พรุ่งนี้ก็มีฝนนะคะ ภาคใต้ฝั่งตะวันตกฝั่งอันดามันค่ะ มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ หกสิบ ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดพังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูลค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส ตั้งแต่จังหวัดภูเก็ตขึ้นมานะคะ ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงประมาณ สอง เมตรค่ะ ตั้งแต่จังหวัดกระบี่ลงไปนะคะ ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรค่ะ อำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ตนะคะ มีฝนตั้งแต่เช้าถึงบ่ายโมงค่ะ และมีฝนตกอีกทีช่วงบ่ายสามโมงถึงห้าโมงเย็นนะคะ ปริมาณฝนช่วงเช้าถึงบ่ายโมงนะคะ หกจุดห้า มิลลิเมตรค่ะ แล้วก็ช่วงบ่ายสามถึงห้าโมงเย็นนะคะ หนึ่งจุดสาม มิลลิเมตร พรุ่งนี้ก็มีฝนค่ะ ตอนนี้นะคะมาดูที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลค่ะ มีเมฆบางส่วนกับมีอากาศเย็นนะคะ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียสค่ะ วันนี้นะคะนุ้ยต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกับนุ้ยได้ใหม่ในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย